อันนี้ก็เป็นการที่กล้วยนะครับเนาะเขาคุ้ม และใบตองนะครับผูกจะปลูกนะครับเนาะ อันนี้ก็เป็นการที่กล้วยนะครับเนาะเขาคุ้ม และใบตองนะครับผูกจะปลูกนะครับเนาะ อันนี้ก็เป็นการที่กล้วยนะครับเนาะเขาคุ้ม และใบตองนะครับผูกจะปลูกนะครับเนาะ อันนี้ก็เป็นการที่กล้วยนะครับเนาะเขาคุ้ม และใบตองนะครับผูกจะปลูกนะครับเนาะ อันนี้ก็เป็นการที่กล้วยนะครับเนาะเขาคุ้ม และใบตองนะครับผูกจะปลูกนะครับเนาะ อันนี้ก็เป็นการที่กล้วยนะครับเนาะเขาคุ้ม และใบตองนะครับผูกจะปลูกนะครับเนาะ